ทักษะเขตแดนเงินครามสรรพสิ่งทั้งหลาย
ยอดสมบัติเรื่องชื่อ
การเพิ่มพูนของหลงหลงถ้าจะหักล้างลดกำลังเขตแดนเงินครามรอดูว่าต่อไปพวกเขาแต่ละคนจะสู้ยังไง
ข้าเริ่มก่อน
เคลื่อนที่พริบตา
ฮะ เสี่ยวซาน เจ้าจะทำอะไร
ถังซานกะช่วงที่อ่อนแอที่สุดของเอ้าซือข่าอย่างแม่นยำก่อนที่จะกินไส้กรอกกระจก
คนต่อไป
ข้าเองพี่สาย ระวังด้วย
การสวนไร้พ่าย สมุดครอบเอกภพ
จูจูชิงในฐานะสายโจมตีว่องไวได้เปรียบด้านความเร็วแต่เผยตัวเร็วเกินไปคู่ต่อสู้เลยตรึงร่างกายไว้ได้
เจ้าอ้วนถึงตาเจ้าแล้ว
พี่ซานออกมือให้หน่อยนะเฮ้ย ทักษะวิญญาณที่6พญาหงส์ทลายเมฆา
เคลื่อนที่พริบตา
สวยแล้ว เริ่มโจมตีครั้งต่อไปไม่ทันแล้ว
ถังซานในฐานะวิญญาจารย์สายควบคุมพลังควบคุมแกร่งมากต่อทักษะวิญญาณของตัวเองหากโจมตีรุนแรงในเขตแดนของเขานอกจากทะลวงเขตแดนไม่ได้ยังเปิดเผยด้านหลังของตัวเองด้วย
ลูกพี่ใต้มาเลย
ได้ทองกลืนกลายของเสี่ยวซาน ให้ดูดซับพลังวิญญาณไม่ได้ต้องสกัดให้เร็ว ทักษะวิญญาณที่6พยัคฆ์ขาวสังหารสิ้น
ทักษะกระดูกวิญญาณขาซ้ายปีศาจ หวานปีศาจหวานเพชฌฆาต